โดเรม่อน ตอนกระดาษทำสัญญา
อ้าวโรงเรียนเลิกแล้วไปกันดีกว่าจะไปไหนอ่ะ
ดีล่ะ
ยังไม่รู้เลย
ต้องนอนกลางวันก่อนตื่นมาค่อยเล่นเกม
อืม โนบิตะหวังว่าพรุ่งนี้คงไม่ลืมทำการบ้านนะ
ครับ
งั้นก็กลับบ้านระวังด้วยละกัน นี่เธอบอกกี่ทีแล้วว่าห้ามวิ่งบนทางเรา
อ้าวโนบิตะยังไม่กลับอีกเหรอจ๊ะ
ชิซุกะจ๋ากลับไปแล้วไปเล่นกันนะ
จ้าแต่ต้องขอทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ
โอ้ยไม่เห็นต้องรีบทำการบ้านเลยนี่นะ
อ๋อ ไม่ได้นะถ้าบอกว่าไม่อยากทำก็เท่ากับเอาแต่หนีนะสิครูบอกว่าแบบนี้โตขึ้นจะลำบากนะ เราจะต้องตั้งใจเรียนให้มากๆตั้งแต่ตอนยังเด็กนี่แหละจะได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดียังไงเล่า
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเหรอ โอเคเราจะต้องโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและแต่งงานกับชิซุกะนี่นะ
ฮะ
อ้อขอบใจมากนะชิซุกะกลับไปแล้วฉันจะรีบทำการบ้านแล้วค่อยไปเล่นกันนะ
จ้า
ไปละ
ชิซุกะจ้า
ฮะ
เออเออ เอออ๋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 อเฮ้ยจะเออเออนายน่ะทำอะไรอ่ะ
ทำการบ้านไง
เออเอ๊ะก็ไม่มีไข้ตัวร้อนอะไรนี่นะหรือว่าหกล้มหัวฟาดกับอะไรเข้าฮะ
หนวกหูจริงๆเลยอ่ะอย่ามากวนตอนฉันทำการบ้านนะมะ
เฮ้ย จะ อ่ะอ๋อยฮะ
คือว่าชิซุกะนะเขาช่วยเตือนสติฉันว่าควรทำการบ้านเพื่ออนาคตของตัวเองเพราะงั้นฉันก็เลยสัญญากับเขาว่าจะต้องรีบทำการบ้านให้เสร็จเลยยังไงล่ะ
เฮ้ยสมเป็นชิซุกะจริงๆเลย
เอาล่ะรีบทำให้เสร็จเร็วๆแล้วก็จะรีบไปเล่นดีกว่า
ฮะฉันเองก็ต้องหันมามองโนบิตะใหม่แล้วล่ะนะ เอาใจ อ่ะเจออ่ะคนละเออเอ้ยนี่นี่ชิซุกะบอกว่านายต้องทำการบ้านเพื่ออนาคตไงเรา
เฮ้ยฉันหลับไปเหรอ
โอ้
โอ้ฉันนี่เป็นคนไม่เอาไหนเลยจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรสุดท้ายก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลย อุตส่าห์สัญญากับชิซุกะเอาไว้แท้ๆอดไปเล่นแน่เรา
เอานี่เลยกระดาษทำสัญญา
ทำสัญญางั้นเหรอ
ฮะนี่ในที่นี้ก็อย่างเช่นนะเวลาที่นักการเมืองมาหาเสียงแล้วก็บอกว่าถ้าเลือกตัวเองแล้วจะทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้กับประชาชนยังไงเล่าเรื่องนี้นะมันจะช่วยให้รักษาสัญญาไงเล่าฮะ
จะช่วยให้รักษาสัญญาได้เหรองั้นขอยืมหน่อยสิ
เอาไปแปะไว้ที่ตัวนะแล้วพูดออกมาเลยว่าอยากจะทำอะไรถ้าทำสำเร็จแล้วมันก็จะหลุดออกมาเอง
ดีละ
มันจะไม่หลุดออกมาจนกว่าจะทำได้สำเร็จนะเพราะงั้นอย่าไปพูดว่าจะทำในสิ่งที่นายไม่น่าทำได้ก็แล้วกัน
เข้าใจแล้ว ฉันจะต้องทำการบ้านให้เสร็จให้ได้
อือหือมุ่งมั่น
แต่ก่อนหน้านั้นขอกินของว่างก่อนนะ
เฮ้ย
อุ๊ยอ่ะ
อ่านไงเห็นไหม แบบนี้เนี่ยถึงฉันไม่ต้องคอยเฝ้าดูการบ้านของนายก็ต้องเสร็จแน่ๆอยู่แล้ว <laughs> ไปละ
ปวดท้องน้ำ เฮ้ยเสร็จแล้ว ห้องน้ำ
เกือบเผลอทานเข้าไปอีกแล้วเรานี่ไม่ไหวเลยจริงๆนะต้องอดทนไว้สิอดทนไว้อดทนไว้
มีอะไรเหรอแม่
หืม คือว่าอย่างนี้นะโนบิตะของว่างมันอร่อยจนแม่หยุดทานไม่ได้นะ
ก็เอาไปเก็บสิฮะ
ทำแล้วแต่มันไม่ได้ผลนะพอเผลอทีไรนะแม่ก็หยวกมาทานทุกทีเลยรู้สึกว่าหมูนี้จะเริ่มอ้วนแล้วด้วยอ๋อ หมู อืม อืมนี่มันมีวิธีที่ทำให้เลิกทานได้มั่งเหรอ
มีสิฮะ
อ๋อมีเหรอ
เอาละเดี๋ยวนะฮะ นี่อย่างนี้ พูดเลยฮะแม่
จ้า จ้า วันนี้ตลอดทั้งวันนะฉันจะไม่ทานจุกจิกเด็ดขาดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ฮะ เราหยิบมาทานสิฮะ
งั้นงั้นลองนะ โอ้โอ้โอ้ยเออแบบนี้คงไม่อยากทานแล้วล่ะขอบใจนะลูก
ดีใช่ไหมฮะไปละ
คงจะได้ที่แล้วละมั้ง อ๋อเออ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่การทานจุกจิกซะหน่อยเนี่ยแบบนี้ก็ชิมรสชาติไม่ได้นะสิอ๋ออุ้ย
เฮ้ยได้ออกมาเล่นหลังทำการบ้านเสร็จแบบนี้สบายใจจังเลย ฮะ ชิซุกะนี่นะ ทำอะไรอยู่นะ ชิซุกะจ๋า
อ้าว
มีอะไรเหรอ
เออคือว่านะจ๊ะเด็กคนนี้นะเขาทำลูกโป่งหลุดมือไปอะจ๊ะ
ฮะ อืม
คงเอาลงมาไม่ได้หรอกนะสงสัยคงขึ้นไปเอาไม่ได้หรอกตัดใจซะเถอะนะจ๊ะหนูนะ อย่าร้องไห้นะ
ถ้าใช้ของวิเศษนั่นชิซุกะ
นี่
ฮะ
ทำอะไรอยู่เหรอทุกคน
อ่าอ้าม
อ๋อเข้าใจแล้วนะปล่อยฉันจัดการเองก็แล้วกัน
แต่ว่ามันอยู่สูงมากเลยนะจ๊ะใจแอน
ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
อู้แข็งแรงสมเป็นใจแอน
นี่นี่สาวน้อยพี่ชายคนนี้จะเอาลงมาให้เองนะน้องอย่าร้องไห้นะ อายแปลงร่างเป็น
กลับขึ้นมาค่ะ
เฮ้ยกิ้งก่าตะไคร้ตึก จับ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 พับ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 
อู้เยี่ยมมากเลยใจแอน
เดี๋ยวเอื้อมก่อนโอ้โหมันอึดๆเหมือนกันนะอย่าอย่าอย่าลอยไปดิอย่าลอยอย่าลอยดิอย่าลอยขอร้องอย่าลอยสั่นแล้วขาสั่นนอนล่วงล่วงล่วงโอ้โหโอ้มีกิ่งรับ มีกิ่งรับหน้าท้องเอาไว้โอ้โห โอ้ยไม่ไหวแล้วน่ากลัวกลัวต้องคลานลงมามันสูงมากแม้แต่พี่คนนี้ยังเอาไม่ถึงยอมตัดใจดีกว่านั้นน้องเชื่อพี่เถอะ
เออเออเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอามาเองนะ
หา
ฮะแกเนี่ยนะ
โนบิตะคงไม่ไหวแล้วมั้งจ๊ะ
จริงด้วยขนาดฉันเองยังเอื้อมไม่ถึงเลยโถ่เอ้ย
มันอันตรายมากเลยนะโนบิตะนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงฉันก็สัญญาไปแล้วนี่นะช่วยรอแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ
นี่มาแปลก
ใจแอนเดี๋ยวเราคอยดูตอนที่โนบิตะกลัวจนตัวสั่นดีกว่าเนอะ
ฮะ นั่นเดี๋ยวจะร้อยสะใจเลย
ฉันจะต้องเอาลูกโป่งลงมาให้ได้
เฮ้ยโอ้โหมันวิ่งสองเท้าคลานอีกต่างหากเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยร่วงร่วง
ไม่ไหวแฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พยายามเข้านะจ๊ะโนบิตะ
โอ้โหมันกระดึ๊บอย่างกับตัวหนอน
อะไรกันอะปีนขึ้นไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เหลือเชื่อ
อ่า ได้แล้วล่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ยยอดยอดจริงๆยอดไปเลย
ไงล่ะขาสั่นไหมล่ะ
สูงสูงแบบนี้จะลงไปได้ยังไงกันล่ะ
อ๋อ
ลูกโป่งมาแล้วจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วคราวหน้าอย่าทำหลุดมืออีกเชียวนะ
อ่า
ยอดจริงๆเลยนะจ๊ะโนบิตะ
โอ้ยแค่ชิวๆน่ะ
กลับไปแล้วนะฉันว่าฉันจะทำคุกกี้จ้ะไปทานด้วยกันไหมล่ะ
ว้า ว อุ้ยไปอยู่แล้ว
เฮ้ยเจ็บใจจริงเจ้าโนบิตะแกทำเท่อยู่คนเดียวฉันเลยชิวเลยชิวเลย
ใจแอนลองสงบใจแล้วคิดดูให้ดีสิอย่างโนบิตะเหรอจะไปทำอะไรแบบนั้นได้น่ะ
ที่แกพูดหมายความว่าไง
ของวิเศษของโดเรมอนน่ะสิฉันเห็นมาเต็มเต็มสองลูกตาเลย
ว่าไงนะแบบนี้อภัยให้ไม่ได้แล้วเฮ้ย
ยัย เมื่อกี้เนี่ยก็ปีนต้นไม้ได้เพราะใช้ของวิเศษของโดเรมอนใช่ไหม
ว่าไง
อืมก็ใช้อะนะ
อ่าถ้างั้นขอยืมเลย
เฮ้ย
อ๋อจะไม่ให้ฉันยืมเหรอร้องเออเนี่ยฮะฮะ
เออ เอาเอารู้
ฮะ
อืม
แล้วแหละนะ
อ่าโอ้โหเป็นแผ่น
อืม
เอาไอ้นี่แปะไว้ที่ตัวนะต่อจากนั้นก็พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำออกมาแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นๆได้จนสำเร็จเลย
เพราะงั้นถึงได้ปีนต้นไม้ได้ละสินะฮะ
ใช่แล้วล่ะ
งั้นขอไปใช้ก่อนแล้วกันฉันไปแล้วนะ
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ใจแอน
ฮะ
อย่าไปพูดว่าจะทำในสิ่งที่ตัวเองไม่น่าทำได้นะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะแก
ไม่มีอะไรที่ท่านใจแอนคนนี้จะทำไม่ได้หรอกนะเย
เย้
้
อบเสร็จแล้วล่ะจ้าโนบิตะไปทานกันเถอะนะสองคนนั้นน่าจะอยู่ทานกันก่อนเนาะ
เย้
เย้
เอ้ยอะไรอ่ะ
งั้นขอชิมอันหนึ่งนะ
ฮะ โนบิตะ
อืม
นี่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 เมื่อกี้นี่ฉันเห็นใจแอนกับเซนโอนะท่าทางดีใจน่าดูเลยอ่ะเขามีอะไรเหรอ
นี่โดเรมอนจ้าเอาคุกกี้ไปทานหน่อยสิ
อ่าขอทานนะครับ
ที่จริงมันก็คือว่าอืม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 
โอ้โหเหรอเหรอโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย
แล้วใจแอนอยากทำอะไรให้สำเร็จเหรอ
นั่นสินะเมื่อกี้โนบิตะมันบังอาจทำเท่อยู่คนเดียวคราวนี้ ฉันจะต้องเท่เป็นพระเอกมั่ง
เหรอก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ทำไมพวกเราถึงต้องวิ่งด้วยล่ะเนี่ยไม่เข้าใจ
เออ
ฮะ
นั่นดิเฮ้ยพอเข้าใจแล้วต้องวิ่งใหม่ ขึ้นบนเขาเนี่ยดี
อ่า
ไม่ใครเห็นดูหน้าก็รู้
โอ้ยแปะซะเยอะขนาดนั้นจะไม่เป็นไรเหรอแอน
ไม่เป็นไรนะแปะเหมือนเกาะเอี้ยเนี่ยดี แปะให้เต็มตัวไปเลยเพื่อน
จะเอาจริงๆเหรอแอนเอาแปะก็ได้แปะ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 เสร็จแล้ว
เออนะ นี่ละ เอาละ ฉันจะต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ย
ถ้าทางจะออกฤทธิ์แล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเท้าไปเองว้าย
โอ้ยใจแอนเราจะไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเท้ามันพาไปอ่ะ
จะไปไหนแอน
เพราะสองคนนี่น่ะเป็นคนใช้นะสิถึงน่าห่วงมากเลยรีบไปช่วยกันดีกว่า
ใจแอนเมื่อกี้เดี๋ยวป้ายก็เขียนว่าสวนสัตว์หรือเปล่านะเนี่ยไปสวนสัตว์จริงๆแล้วเรามาทำไมกันล่ะเนี่ยฮะแอนนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเท้าพาไป โอ้โห
ใจแอนนายจะทำอะไรอะ
ฉันไม่อยากทำแบบนี้นะกันหน่อยอ่ะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาหัวเข้าไปแล้ว
อุ้ยหัวเข้าไปแล้วใจแอนเดี๋ยวก็โดนมันกินหรอก
โอ้ ย
อุ้ย
โอ้โหฉันไม่ได้เรียกแกนะ
สิงโตมันตื่นแล้ว
อีเธอไม่ได้นะอันตรายออกมาแล้วเอ้ยอย่าดึงผมนะครับขอโทษนะครับผมไม่อยากอยู่อยู่แล้วนะครับอ่าจะไปขู่มันทำไมเนี่ยโอ้ย ว้าวมาสู้กันดิ
นี่หรือว่าใจแอนนายจะต้องต่อสู้กับสิงโตเหรอฮะ
เฮ้ยโอ้โหแกล้อเล่นป่ะเนี่ยฮะ หรือว่าใช่เฮ้ยว้าวมามากัดกัน มาแล้วว้าวมากัดกัน ว้าวมากัดกันงับอมซะเลยโอ้นี่นะ ว้าเอาไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยผมทีครับ
อะไรอ่ะ
อะโดเรม่อนโนบิตะ
ช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหมเนี่ย
ก็แล้วนายสัญญาไปว่าอะไรเหรอฮะ
ฉันแค่พูดว่าฉันอยากจะเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดก็เท่านั้นเองการเป็นทาซานแล้วอ่ะว้า
ต้องทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเอาชนะราชาแห่งสัตว์ป่าอย่างสิงโตได้เหรอ
ถ้าทำไม่ได้ตามที่สัญญากระดาษทำสัญญามันก็ไม่หลุดออกมาหรอกนะ
โอ้ ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันไม่อยากกัดกับสิงโตช่วยฉันที